โอเค
นี่คือการที่เรามาเที่ยวกรุงเทพ
หมอกคัก
ต้นปีเลยนะ เราเริ่มจากการมากินบุฟเฟ่ที่ตึกใบหยก ก็มีโอกาสได้ขึ้นมาชมวิวชั้นบนสุด เอาจริงๆ ความรู้สึกคือมันก็สวยแหละ แต่ทุกคนเห็นไหมว่าชั้นบรรยากาศนี้มันดูแปลกๆ ถ้าเป็นสมัยก่อนหรือหน้าหนาว เราก็คงคิดว่ามันเป็นหมอกที่สวยงาม แต่ดูดีๆ แล้วมันไม่ใช่เลยนะ มันแสบจมูกมากเลย แล้ววันนี้เราเช็คค่าฝุ่นแล้ว ค่าฝุ่นสูงมากวันนี้ที่กรุงเทพ วันนี้ถ้าเราสูดอากาศทั้งวันเท่ากับเราสูบบุหรี่สองมวน ทำให้เรารู้สึกเป็นห่วงหลานๆ หรือคนที่ไปโรงเรียนทุกคนเลย อากาศแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ทำให้เราป่วยได้ง่ายๆ เลยนะ กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่คนมาเที่ยวเยอะจริง ที่สำคัญสวยงามมากๆ ด้วย แต่มันเสียเรื่องนี้แหละ ฝุ่นเยอะมากๆ ไปไหนมาไหนใส่แมสกันด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วย บรรยากาศแบบนี้ละอองเยอะขนาดนี้ ใส่แมสกันนะครับทุกคน แล้วคิดดูเถอะกว่าจะถึงหน้าฝน ฝุ่นจะเยอะขนาดไหน ทั้งหน้าหนาวหน้าร้อนมันเยอะแน่นอน คนที่มาเที่ยวก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่คนที่ต้องอยู่ทุกวันนี้สิ ดูหนักมากๆ แล้ววันนี้ก็ไม่รู้เป็นวันอะไร อุตส่าห์มาเที่ยวก็ยังดันเป็นวันที่ฝุ่นเยอะที่สุดด้วย มันก็เป็นความฝันอย่างหนึ่งแหละที่เราอยากมาเห็นบรรยากาศ อยากเห็นวิวกรุงเทพที่สูงที่สุด ถามถึงความสวยงามมันก็สวยงามนะ แต่ดูสิ เหมือนเมืองร้างไหม ฝุ่นเยอะมาก เหมือนเราดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งแล้วมีหมอกท่ามกลางเมืองร้าง มันดูน่ากลัวเนอะ เดินออกไปสูดบรรยากาศนี่แสบจมูกเชียวแหละ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันเด้อทุกคน